สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่าน หากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ
ปีม้าไฟ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เศรษฐกิจถูกเผา เปิดโผตัวเต็งนายกคนต่อไป ใครจะรอดจากยุคกรรมสนองกรรมของฮวงจุ้ย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวที่เหนือความคาดหมาย แต่วันนี้เราจะไม่พูดถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้วครับ เราจะมองไปข้างหน้ากับคำพยากรณ์ดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งในแง่ของโหราศาสตร์จีน และหลักฮวงจุ้ยครับ วันนี้เราจะมาเปิดคำทำนายแบบ Exclusive สุดๆ จากดรภาณุวัฒน์ พันวิชาตกุล ซินแสคนดังระดับประเทศ ผู้เชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์จีนและฮวงจุ้ยแถวหน้าของเมืองไทย ที่เคยผ่าดวงเมืองและดวงนักการเมืองจนเป็น Talk of the Town มาแล้ว อาจารย์ภาณุวัฒน์จะมาชี้ชัดว่า ปีหน้าฟ้าใหม่จะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศชาติและผู้คนบ้าง นี่คือข้อมูลที่คุณต้องรู้เพื่อเตรียมรับมือกับปีแห่งม้าธาตุไฟที่กำลังจะมาถึงครับ ม้าธาตุไฟเผาเศรษฐกิจ The Fire Horse and the Economy เรามาเริ่มกันที่ปีนักษัตรครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือปีมะเมียธาตุไฟ หรือปีม้าธาตุไฟ การจะเข้าใจสถานการณ์ในปีม้าไฟ เราต้องย้อนไปดูปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนครับ ปี หกแปด นั้นคือปีมะเสง งู ซึ่งมีธาตุเป็นไม้ ตามหลักโหราศาสตร์จีน ไม้จะอาศัยน้ำในการดำรงอยู่ และน้ำในหลักนี้ก็คือเงินทองนั่นเอง ฉะนั้นปี หกแปด จึงเป็นปีที่เหมือนไม้ดูดน้ำหรือดูดเงินดูดทอง ทำให้เงินทองอาจจะหายไป แต่พอเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นปีม้าธาตุไฟ สิ่งที่ไฟทำคือการเผาน้ำครับ การเผาน้ำก็เหมือนกับการเผาเงินเผาทองของเรา นั่นหมายความว่าการเงินก็ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควร ยังคงมีความเดือดร้อนและวุ่นวายอยู่ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเรื่องการเงินจะยังถูกธาตุไฟเผาอยู่ แต่ในภาพรวมดวงเมืองของประเทศไทยกลับมีการเคลื่อนตัวที่ดีขึ้นหลาย ๆ อย่าง โดยพื้นฐานดวงเมืองของเราตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสามร้อยยี่สิบสอง ซึ่งเป็นปีขาน เสือ ธาตุน้ำ ปีม้าถือว่าสมพงษ์กับดวงบ้านเมือง ซึ่งถือว่าดีกว่าปี หกแปด ที่เป็นปีมะเสงธาตุไม้ซึ่งไม่เกื้อหนุน แต่แม้ว่าดวงเมืองจะดีขึ้น เศรษฐกิจก็ยังต้องเหนื่อย เพราะการเงินถูกธาตุไฟเผาอยู่ สรุปคือ ปี หกเก้า เศรษฐกิจอาจจะดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา แต่ก็ยังไม่ถึงกับฟู่ฟ้าหรือดีเลิศในทันทีครับ การเมืองและการเปิดโผตัวเต็งนายกคนต่อไป Politics and พี เอ็ม Prediction ในช่วงปลายปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด เราเห็นว่านักการเมืองและนักธุรกิจที่ถูกขุดคุยเรื่องต่างๆออกมามากมาย รวมถึงท่านเศรษฐาและท่านอุ๊งอิ๊งเองก็เกิดปีขานเหมือนกัน พอถึงปี หกสิบเก้า ที่มีโอกาสจะมีการยุบสภาและเลือกตั้งใหม่ คำถามใหญ่คือ ใครกันที่มีสิทธิ์เป็นนายกคนต่อไป จากการทำนายตามดวงล้วนๆจากอาจารย์ภาณุวัฒน์ อาจารย์ได้ชี้ชัดว่า ก็ต้องเป็นท่านอนุทิน แม้ว่าปัจจุบันท่านอนุทินจะยังอยู่ในช่วงเคราะห์อยู่ ซึ่งเป็นช่วงงูพันขา ม้าพลวัน พลเก แต่ดวงของท่านจะดีขึ้นหลังจากเดือนธันวาคมนี้ และจะไปดีจริงๆ คือ หลังจากวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป นี่คือคำทำนายจากโหราศาสตร์จีนที่น่าจับตาอย่างยิ่งครับ ยุคกรรมสนองกรรม The era of karma repays karma นอกจากโหราศาสตร์จีนแล้ว หลักฮวงจุ้ยเองก็มีการเปลี่ยนยุคครับ การเปลี่ยนยุคนี้เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการเปลี่ยนจากยุค แปด สู่ยุค เก้า ยุค เก้า นี้จะกินเวลาไปถึง ยี่สิบ ปี คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ยุค แปด ที่ผ่านมา อาจารย์ภาณุวัฒน์เคยเรียกว่า ยุคนรกติดปีก ที่ใครทำอะไรกรรมจะสนองอย่างรวดเร็ว แต่ยุค เก้า ซึ่งเป็นยุคสุดท้ายของวัฏจักรฮวงจุ้ย หนึ่งร้อยแปดสิบ ปี อาจารย์เรียกว่า ยุคกรรมสนองกรรม ใครทำกรรมอะไรไว้ ต้องมาได้รับกรรมที่ตัวเองก่อไว้ เราจึงได้เห็นทุกอย่างกำลังโผล่ขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ยุคนี้คือยุคของการพลิกผันเปลี่ยนแปลงฮวงจุ้ย บ้านบางแห่งที่เคยดีก็กลายเป็นไม่ดี ธุรกิจบางอย่างก็ล้มพับไป
ยุคกรรมสนองกรรมนี้ส่งผลต่อสถาบันสำคัญของชาติอย่างมาก หนึ่ง วงการตำรวจ อาจารย์กล้าพูดว่า ณ เวลานี้ถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่เปลี่ยนทิศทางการเข้าของประตู ปัญหาจะวุ่นวายตลอด เพราะทิศทางที่ใช้ด้านหลังเป็นด้านหน้า มันติดลบ การเข้าประตูที่ผิดทิศทางนี้จะดึงแต่ปัญหา เรื่องฉาว เรื่องแย่ๆ ถูกขุดคุ้ยขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา การแก้คือต้องเปลี่ยนทิศทางเข้าเพื่อดึงสิ่งดีๆ เข้ามา วงการสงฆ์ วงการพระสงฆ์ก็เข้าสู่ยุคกรรมสนองกรรมเช่นกัน แม้ว่าพระสงฆ์ที่ดีๆยังมีอีกเยอะ แต่คนที่ทำไม่ดีก็จะถูกขุดคุ้ยและเปิดเผยออกมาทีละเรื่อง ทีละเรื่อง โดยไม่คาดคิด ที่น่าสนใจในวงการการเมืองคือ เมื่อเร็วๆนี้อาจารย์ได้ไปดูฮวงจุ้ยที่รัฐสภา พบว่าเก้าอี้ของท่านเศรษฐานั่งอยู่ในจุดเจ้าที่ของยุคเดิม ส่วนเก้าอี้ท่านอุ๊งอิ๊งก็นั่งอยู่ในจุดเจ้าที่ของยุคใหม่ ซึ่งทั้งสองจุดนี้ไม่ใช่จุดที่ดี ซึ่งแตกต่างจากห้องทำงานของพลเอกประยุทธ์ที่อาจารย์เป็นคนจัดให้ท่านนั่งมาเก้าปี ปีชงและการแก้ไข The Clash Year and Solutions มาดูดวงส่วนบุคคลกันบ้างครับ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีม้าธาตุไฟ นักษัตรที่ชงโดยตรงคือคนเกิดปีชวดหรือหนู สำหรับคนปีชวด สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือทำใจยอมรับให้ได้ก่อน เมื่อเป็นปีชง คุณต้องสงบเสงี่ยม อย่าไปต่อความยาวสาวความยืด หรืออย่าไปอาสาจัดการเรื่องต่างๆ โดยไม่จำเป็น เพราะปีชงมักจะมีปัญหาเข้ามาหาเรา เราจึงต้องระวังตัว อย่าไปหาปัญหาเพิ่ม นอกจากนี้ยังมีข้อควรระวังพิเศษสำหรับผู้ที่อายุลงท้ายด้วยเลข สาม หก เก้า สำหรับผู้ชาย และ สอง ห้า แปด สำหรับผู้หญิง ซึ่งต้องบวกอายุไทยเข้าไป หนึ่ง ปีตามหลักการนับแบบจีน เดือนที่ไม่ดีที่ต้องระวังเป็นพิเศษได้แก่ ผู้ชาย เดือนเมษายน เดือนกรกฎาคม และเดือนตุลาคม ผู้หญิง เดือนมีนาคม เดือนมิถุนายน และเดือนกันยายน และที่ต้องระวังหนักเป็นพิเศษคือ เดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นเดือนม้า เดือนชง ทำให้คนปีชวดที่เป็นผู้หญิงต้องระวังเป็นสองเท่า หากจะเริ่มธุรกิจใหม่ในช่วงปีชง มักจะเกิดความผิดพลาดในการตัดสินใจ แต่คนปีชวดก็ยังมีเดือนที่ดีในการเริ่มกิจการ ได้แก่ เดือนเมษายน มังกร เดือนสิงหาคม วอก เดือนธันวาคม ชวด และเดือนมกราคม หากจะเริ่มกิจการต้องปรึกษาผู้รู้ ดูวัน ดูเดือน ดูฤกษ์ยามที่เหมาะสม วิธีแก้ชงหรือสะเดาะเคราะห์ที่ทำได้ง่ายๆ ได้แก่ หนึ่ง ทำบุญทำทาน ตักบาตร ถวายสังฆทาน ทอดกฐิน ผ้าป่า หรือให้ทานแก่ผู้ลำบาก เช่นพวกไฟไหม้ น้ำท่วม หรือมูลนิธิต่างๆ สอง สะเดาะเคราะห์ เลือกอย่างได้อย่างหนึ่ง คือบริจาคโลงศพ ไถ่โลกโคกระบือ หรือบริจาคโลหิต การทำบุญเหล่านี้ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ อาจารย์ภานุวัฒน์เล่าว่า ท่านเคยบริจาคโลงศพก่อนเดินทาง เมื่อเกิดอุบัติเหตุโดนไม้ตำนิ้วจนต้องเย็บ ก็ถือเป็นการเสียเลือดเสียเนื้อ แทนที่จะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงกว่านั้น เรื่องเหลือเชื่อและฮวงจุ้ยพลิกชีวิต Unbelievable Feng Shui Cases อาจารย์ภานุวัฒน์มีประสบการณ์การปรับดวงชะตาและฮวงจุ้ยที่น่าเหลือเชื่อหลายเรื่องครับ เรื่องแรกคือ กรณีของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ วัดบ้านไร่ เมื่อสมัยที่ท่านอาพาธเข้าโรงพยาบาลทุกเดือน อาจารย์ไปจับดวงท่านและดูฮวงจุ้ยที่ท่านนอนอยู่ อาจารย์พบว่าท่านนอนอยู่ในจุดเจ้าที่ จึงบอกให้ย้ายมุมนอน หลวงพ่อคูณก็เปลี่ยนเตียงทันที หลังจากนั้นท่านก็ไม่เคยป่วยเลยจนกระทั่งมรณภาพ อีกกรณีคือการปรับดวงชะตาให้คนมีชื่อเสียงด้านสุขภาพ โดยการทำแซกี แซกีคืออะไร แซกีคือสุสานคนเป็น คือการตัดเล็บ ตัดผม เอาเสื้อผ้าที่ใส่ไปฝังลงไปในหลุม อาจารย์เคยแนะนำให้อดีตรองนายกท่านหนึ่งที่เดินไม่ค่อยรอด ต้องให้คนประคอง หลังจากทำแซกีแล้ว ท่านก็เดินสบายขึ้นเลย รวมถึงนายพลท่านหนึ่งที่เดินขึ้นบันไดสามขั้นก็หอบ และหมอแนะนำให้ทำบอลลูนหัวใจ แต่หลังจากทำแซกีแล้ว อาการก็หาย จนหมอไม่ต้องทำบอลลูนหัวใจ นี่คือเรื่องเหลือเชื่อที่พิสูจน์ได้ว่าแซกีสามารถช่วยปรับดวงชะตาได้จริง แซกีสามารถทำได้ทุกคน แต่ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง สรุปและข้อคิด ทั้งหมดนี้คือคำทำนายดวงเมือง ดวงคน และความผันผวนของยุคกรรมสนองกรรมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึง ท่านผู้ฟังต้องจำไว้ว่า เรื่องเหลือเชื่อมีอยู่รอบตัว และการทำนายเป็นเพียงแนวทางให้เราเตรียมตัวและแก้ไข สิ่งที่อาจารย์ภาณุวัฒน์ย้ำเสมอคือ อย่ากลัวที่จะเชื่อ แต่จงเชื่ออย่างมีสติ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการเหลือเชื่อ วันนี้ สวัสดีครับ